สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหรีดได้นี่ครับป่นปลาเข็งไงครับแซ่บๆนัวๆมาตอนพี่ตอนน้องครับใส่น้ำปลาร้าหอมๆเลยครับพี่น้องผักกับผักแกล้มมากับโอ้มีหลายอยู่ครับมื้อนี้ มีของหมักนำครับ มีสะเดาครับสะเดาลวกครับพี่น้อง มีผักกาดดอกมีแตงมีโอ้มีลูกโดดมานำครับพี่น้องนี่เนี่ย กับหมูยอมาแกมน้ำครับพี่น้องมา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 ข้าวเหนียวคือเก่าครับเนี่ยอุ้ยขาวขาวข้าวเหนียว มามาครับมาแซ่บๆบ่าวหรีดครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวหรีดได้ไหมเด้อครับพี่น้องมาอู้คำแรกแหกมัน เพื่อพี่เพื่อน้องเบ้ย ป่นปลาเข็งข้นๆนัวๆหอมๆ อืม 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 อืมสะเดาพี่น้อง งามคัก ดอกอัวรั่ว ดอกไปในบานครับพี่น้อง อุ้ย พูดนะ อืม จับแซ่บคนๆ ผักกาดดอก โอ้แซ่บขนาดครับพี่น้องป่นปลาเข็ง มันมัน ลูกโดด พูดนะอุ้ยหยอดเดียว งามขนาดพี่น้อง อวบดีขนาด คุยเสร็จเลย อืม หมูยอทอด อืม จับ พูนนะพี่น้อง อืม มีพริกขี้หนูลอยมานำ อืม ม่วนใช่เลย อืม นี่ จนหยดยังไงพี่น้อง โอ้เข้ากันดีครับ สะเดา กับป่นปลาเข็ง สุดยอดครับพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บ แซ่บคัก พูดนะอืม อืม อืม โอ้ลูกโดด อืม มันขนาดเลยป่นปลาเข็ง งามงาม อือหือ โอ้ยหยอด พูดนะ อวบ อุ้ย พูดนะอุ้ยป่นปลาเข็ง ปาด อืม กำลังตุ่มๆ คุยคำยังไงเลย แซ่บขนาดพี่น้องป่นปลาเข็ง คุยเข้ามาไง กูนะอืม อืม จะได้หยอด อืมดูดีวะอืม อืม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ป่นปลาเข็ง กับลวกสะเดา กับผักกาดดอกโอ้แซ่บแซ่บครับพี่น้องในคลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าล่ะครับ แต่กินบ่สุภาพหรือว่าจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมบ่าวหรีดนำเด้อครับและเป็นกำลังใจให้บ่าวหรีดมาตลอดเวลาครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ